ปังปอนจะร้องนะครับ จะมีอาการร้องเวลาอยู่คนเดียวอยู่ในคอกอยู่ด้วยตัวเองไม่ได้
เขาเห่าเก่งมาก
ครับ
เห่าตอนกลางคืนก็เก่ง เห่าเรียก เห่าตอนเช้าก็เก่ง
มาตอนแรกก็ขับถ่ายก็ไม่เป็นที่เป็นทางเท่าไหร่
<laughs>
ก็จะเห็นว่าปังปอนก็รู้เรื่องขึ้น โดยรวมก็คือเป็นหมาที่รู้เรื่องขึ้น ก็มาให้มืออาชีพทำให้ดีกว่า <laughs> ตอนนี้ก็วางบนพรมแล้วก็รู้แล้วว่าพรมมันคือห้องน้ำอยู่ในบ้านก็สะดวกไปเที่ยวก็สะดวก อยากจะขับถ่ายก็เอาพรมวาง อะไรเงี้ยครับ
มีฝึกเรียกมาหานะครับ ฝึกคำสั่งพื้นฐานพวกนั่ง หมอบ คอย ขอมือ แล้วก็ให้ทริคต่างๆไปเพียบเลยนะครับคลิปนี้โค้ชเชาอยู่กับคุณไบร์ทน้องปังปอน
ครับ
แล้วก็โค้ชเชานะครับ
ครับ
ก็น้องปังปอนนะครับเป็นนักเรียนฝากฝึกประจำอยู่ที่บ้านของโค้ชเชาเลยตอนนี้น้องปังปอนก็อยู่มาแล้ว1เดือนครึ่งนะครับก็ฝึกอะไรหลายๆอย่างเลยนะครับ เพราะว่าน้องปังปอนยังเด็กอยู่นะครับ เดี๋ยวให้คุณไบร์ทเล่าให้ฟังนะครับ ว่าน้องปังปอนมีปัญหาอะไรบ้างครับ
รับเข้ามาจากที่ฟาร์มมาอยู่ที่บ้านก็ปังปอนจะร้องนะครับ
ครับ
จะมีอาการร้องเวลาอยู่คนเดียวอยู่ในคอกอยู่ด้วยตัวเองไม่ได้ มันก็จะทำให้เราแบบกังวลว่าเขาจะเป็นอะไรหรือเปล่าปวดฉี่ปวดอึอะไรหรือเปล่าหรือว่าเขาอยู่แค่แบบเรียกร้องความสนใจ ก็เลยส่งมาฝึกเพราะเราเองก็ไม่รู้ว่าดูอาการไม่ออกว่ามันจะต้องยังไงและแก้ยังไง
ครับ
ก็มาให้มืออาชีพทำให้ดีกว่า
<laughs> ก็คือปังปอนเนี่ยเป็นตัวแบบ top เหมือนกันเนาะของนิสัยตอนนั้นที่ไปเลือกนี่เป็นยังไงบ้างปังปอนนิสัยตอนที่เห็น
ครับ ก็เป็นตัวที่เอะอะนะครับ แต่พอดีเลือกมาเพราะว่าหน้าตาถูกใจ
หน้าเขาบอกว่าปังปอนเนี่ยมาเนี่ยเพราะว่าหล่อนะครับ หน้าตาหล่อเราเอาการมากนะครับ
แล้วก็นิสัยก็เดี๋ยวมาแก้ทีหลัง
<laughs> ก็ถือว่าปังปอนเนี่ยเป็นเคสที่แบบว่าโค้ชเชาหนักใจระดับหนึ่งนะเพราะว่าเป็นน้องหมาที่ดื้อแบบระดับ top เหมือนกันจากที่เคยมาส่งฝึกนะครับ
<laughs> โอ้ดื้อเหรอครับ
ใช่ครับ คือปังปอนเนี่ยตอนมาอยู่ที่บ้านของโค้ชเชานะ ก็คือในช่วงแรกๆที่เขาอยู่ที่นี่นะครับเขาเห่าเก่งมาก
ครับ
เห่าตอนกลางคืนก็เก่ง เห่าเรียก เห่าตอนเช้าก็เก่ง เจอหน้าใครก็ตามเห่าหมดเลยนะครับ เห่าเรียกให้ไปหา เห่าเรียกให้ไปเล่นกับตัวเองนะครับ ที่เห็นแบบอิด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 แบบนี้ อันนี้คือแบบเบามากๆเลยนะครับ ปกติจะแบบร้องลั่นบ้านเลยนะครับ วันนี้ก็เก่งขึ้นเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวให้คุณพ่อเล่าให้ฟังดีกว่าว่าวันนี้มาเจอกับน้องปังปอนแล้วนะครับ มีพัฒนาการดีขึ้นขนาดไหนครับ
ก็พัฒนาการก็เห็นได้ชัดนะครับ แต่จริงๆก็โค้ชเชาก็ให้ดูผ่านไลน์มาเรื่อยๆ ก็จะเห็นว่าปังปอนก็รู้เรื่องขึ้น โดยรวมก็คือเป็นหมาที่รู้เรื่องขึ้น มาตอนแรกก็ขับถ่ายก็ไม่เป็นที่เป็นทางเท่าไหร่
<laughs>
ก็ตอนนี้ก็วางบนพรมแล้วก็รู้แล้วว่าพรมมันคือห้องน้ำอยู่ในบ้านก็สะดวกไปเที่ยวก็สะดวก อยากจะขับถ่ายก็เอาพรมวาง อะไรเงี้ยครับ
เอาน้องปังปอนเก่งมากเลยนะครับเพราะนอกจากเรื่องของเรื่องเห่าเรื่องขับถ่ายนะครับ คือน้องปังปอนเนี่ยเขาเป็นหมาเด็กโค้ชเชาก็ฝึกอะไรให้หลายๆอย่างเลยนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ฝึกเรียกมาหาด้วยนะครับ วันนี้ก็เทสกันเป็นไงเรียกมาไหมครับ
มาครับมา
เก่งมากเลยลูกนะฮะมีฝึกเรียกมาหานะครับ ฝึกคำสั่งพื้นฐานพวกนั่ง หมอบ คอย ขอมือ แล้วก็ให้ทริคต่างๆไปเพียบเลยนะครับวันนี้ถือว่าปังปอนทำดีมากเลยนะ
ครับ
เก่งขึ้นเยอะเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆที่มีปัญหาคล้ายๆกับเราแบบน้องปังปอนหรือแบบเลี้ยงน้องหมาเด็กอยู่นะครับ อยากจะแนะนำให้มาเรียนกับโค้ชเชาไหมครับ
ก็คงจะแนะนำมานะครับ ยิ่งมาเร็วก็ยิ่งดีครับเพราะว่าอันนี้ก็จริงๆตัวที่ปอมปอยเป็นตัวที่2แล้วก็มีประสบการณ์อย่างตัวแรกว่าพยายามอยู่เองก็มันก็ไม่ได้
ครับ <laughs>
<laughs> สำเร็จอะไร
ครับ
ก็ซื้อแล้วก็มาเลยดีกว่า
เห็นด้วยนะครับ ก็คือเมื่อเราซื้อน้องหมามาแล้วนะครับ พามาหาโค้ชเชาให้เร็วที่สุดนะครับ อย่างเช่นน้องดัชชุน แต่ที่บ้านโค้ชเชาก็มีน้องดัชชุนด้วยนะ
ครับ
น้องดัชชุนเนี่ยเจ้าของไปซื้อตอนเช้าตอนเย็นก็มาส่งเลย อันนี้ก็จะโค้ชเชาก็จะช่วยดูแลได้ง่ายนะครับส่วนปังปอนเนี่ยก็จะอยู่ที่บ้านไม่นานใช่ไหมครับแป๊บเดียวเอง
ครับ ครับครับแป๊บเดียว
อยู่แป๊บเดียวเองไม่ถึงอาทิตย์แล้วก็มาอยู่ที่บ้านของโค้ชเชานะครับ ก็แบบนี้ก็โอเคนะครับ และสำหรับเดือนนี้นะครับ เดือนมีนาคมนะครับ ตอนนี้โค้ชเชานะครับ X กับฮีโร่ปอมอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าใครซื้อน้องปอมที่ฮีโร่ปอมนะครับ 50,000 บาทขึ้นไป จะได้รับคูปองมาเรียนกับโค้ชเชานะครับ ที่บ้านของโค้ชเชาเลย เรียนแบบตัวต่อตัว 1 ต่อ 1 เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าสนใจสามารถติดต่อฮีโร่ปอมแล้วก็ไปดูน้องปอมน่ารักน่ารักที่นั่นได้เลยครับ เอาละครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจส่งเรียนแบบน้องปังปอนนะครับ สามารถทักมาได้เลยที่เพจฝึกหมาศาสตร์ง่ายๆที่บ้าน by โค้ชเชานะครับ หนังสือก็มีคอร์สเรียนออนไลน์ก็มี หรือให้โค้ชเชาไปสอนที่บ้านคุณก็มี แล้วเจอกันนะครับสำหรับวันนี้คุณไบร์ทแล้วก็น้องปังปอนไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ